สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Follow me SME ครับกับหลากหลายธุรกิจหลากหลายอาชีพที่สามารถทำเงินได้ด้วยตัวคุณผู้ชมเองครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่อยากจะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ดูรายการของเราครับก็จะสร้างแรงบันดาลใจทำให้คุณผู้ชมพลิกชีวิตตัวเองกลับมาเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวคุณเองได้ครับความสำเร็จก็ไม่ไกลเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ฮะผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูธุรกิจหนึ่งครับที่คุณผู้ชมทางบ้านได้ฝากนามบัตรอันนี้ไว้นะฮะผมก็ตามมาเลยเขาบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจตู้ลำโพงเซรามิกครับที่มีลักษณะคล้ายๆโอ่งแต่เป็นลำโพงได้แม่ฟังดูแล้วเริ่มงงๆนะฮะมันมาเข้ากันแล้วมันจะมีเสียงได้เหมือนลำโพงหรือเปล่าผมก็เลยมาครับตอนนี้ฮะผมยืนอยู่ที่ซอย 21 นะครับซอยทานสำริด 21/3 อยู่ย่านติวานนท์ 38 นั่นเองครับนี่แหละฮะบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมจะมีลำโพงและน่าสนใจยังไงธุรกิจของเขาทำได้ดีแล้วก็ดังรวยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับไปครับ นี่แหละฮะมาถึงบ้านเขาแล้ว ใช่เลยครับเลขที่บ้านถูกต้องฮะอ๋อได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ่งอุปกรณ์สำหรับเก็บน้ำแบบโบราณถูกนำมาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นตู้ลำโพงคือผลงานประดิษฐ์ของคนช่างคิดอย่างพรณรงค์ ผ่องภูษาที่นำเสนอความแปลกใหม่ของตู้ลำโพงที่นอกจากจะให้เสียงไพเราะแล้วยังสวยงามสามารถใช้ตกแต่งบ้านได้อีกด้วยส่วนไอเดียนำโอ่งมาทำเป็นตู้ลำโพงนั้นเกิดจากการสะดุดกับเสียงวิทยุหรือลำโพงเวลานำมาวางบนโอ่งเสียงที่ได้ยินจะทุ้มก้องเป็นอย่างยิ่งหรือเวลาก้มหัวลงเปล่งเสียงในโอ่งจะรู้สึกได้ทันทีว่าเสียงก้องกังวานไพเราะมากทำให้อยากจะลองนำโอ่งมาประยุกต์ทำเป็นตู้ลำโพงดูบ้างโดยหัวใจของการทำตู้ลำโพงนั้นให้ได้คุณภาพที่ดีพี่เขาก็บอกเลยว่าอยู่ที่การคำนวณปริมาณเสียงกับความจุเสียงภายในตู้ลำโพงรวมถึงวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ประกอบทำตู้ลำโพงนั่นเองครับ และในวันนี้เราจะไปชมกันว่าตู้ลำโพงโอ่งเซรามิกมีความน่าสนใจขนาดไหนเราไปพบกับเจ้าของไอเดียกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อันนี้กำลังเช็คคุณภาพของตัวเซรามิกอะครับ
ฮะอันนี้พี่พรณรงค์นะครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหอย่าบอกนะว่าอันนี้นะฮะที่จะทำเป็นลำโพง
ใช่ครับอันนี้ที่จะ ใช่ จะเอาไว้ทำเป็นลำโพงเหรอครับ
ลำโพง
ครับผม
คือตั้งแต่ผมโตมารับรู้เรื่องรู้ราวมานี่ลำโพงก็คือตู้สี่เหลี่ยมที่เป็นเหมือนไม้อัดนะฮะแล้วก็ทำมาเป็นลำโพง
อืม ครับผมครับครับ
อันนี้ทำเป็นลำโพงได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเซรามิก
เสียง
เสียงก็จะทุ้มก้องกังวานขึ้น
อ๋อ ครับก็ทำเป็นลำโพงโอ้นี่ไงเป็นลำโพงแล้วก็จะมี ลำโพงสองชนิดดอกเล็กกับดอกใหญ่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ก็มีลวดลายด้วย
อ่า
อันนี้องุ่น
อ่าใช่ครับ
อันนี้โอ้โหน่าสนใจมากเลย
อืม
วันนี้ยังไงรายการ Follow Me SME ของเราต้องขอรบกวนแหละ
ครับผม
ขอคุยกันเลยว่า คนเราคิดได้ไงเอาโอ่งมาทำลำโพง <laughs> คิดกันได้ไงแล้วก็วิธีทำวิธีคิดเนี่ย
<laughs> อืม
มันยากง่ายยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอรบกวนหน่อยแล้วกัน
โอเคได้ครับอืมอืม
ฮะเจอกันแน่นอนครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับเรื่องราวของตู้ลำโพงเซรามิกหรือลำโพงโอ่งที่คุณผู้ชมเริ่มงงเริ่มสงสัยว่าสุดท้ายนี้ทำออกมาแล้วมันจะขายได้ไหมมันจะฟังได้ไหมวันนี้เรามีคำตอบครับคุณผู้ชมครับ